รับรางวัลไปเลยครับจากบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดจะต้องเล่าตักเกาเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมพร้อมด้วยยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุชงนะครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายบริษัทแฮนดูโลไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำแฮนดูโลทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่ารับประกัน2ปีสอบถามเพิ่มเติมโทร 092 589 8889 โอ้ยนี่ครับ มาโดนถีบครับโอ้โหจุกเลยครับ อ้าวคุณหมอไปดูอาการเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวดูครับภาพช้ามันเด้งเชือกมาโดนอีกหนึ่งแรงบวกด้วยครับ โอ้โหนี่ครับว่า ชนะน็อกยก2นะครับ59วินาทีครับโอ้โหดูครับ นี่ครับเจริญบุญเล็ก พานทองยิมครับโอ้โห วันนี้นี่ โชว์ฟอร์มได้ นี่ ตะเบะสองมือเลยครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมครับ โอ้โหวันนี้นี่สุดยอดเลยครับ กำลังฮอตเลยครับทีมงาน พานทองยิม บุญลันนามวยไทยครับนี่ โอ้โห วันนี้นี่สนุกเล้าใจทุกคู่เลยครับมวยมันวันศุกร์ของเราแล้วดูกับไฮไลท์เกิดอะไรขึ้นครับ จิ้มลำตัวไปก่อนครับ ว่าโดนลำตัวเก็บอาการอยู่ครับ นี่ครับแล้วก็โอ้โหโดนแข้งย้ำไปอีกแล้วก็ถีบครับมันโอ้โห โดนอาวุธไปหลากหลายเลยครับ เหตุเกิดจากน่าจะจิ้มลำตัวไปก่อนครับปักเข้าไปครับแล้วก็เก็บอาการแล้วก็โดนแข้งก็ทำท่าจะไม่ไหวแล้วครับแล้วก็ถีบไปอีกทีหนึ่งครับ โอ้โหครบเลยขาดแต่เข่าครับ นี่ ปักเข้าไปครับ จิ้มขวาแล้วก็แข้งซ้ายแล้วก็ถีบขวาไปอีกทีหนึ่งครับโอ้โห มาแล้วกับชุดใหญ่คอมโบเลยครับมาอาวุธนี่3ชนิดเลยครับ หมัดเท้าถีบ โอ้โหแล้วก็จบเลยครับยก2นี่ครับ